เดือนนี้นะคะสำหรับกล่องเดือนนี้ก็จะเป็นกล่องเดือนพฤศจิกายนนะคะ แล้วก็เดือนนี้ก็เป็นเดือนเกิดของเน็ตด้วยนะคะ ก็รู้สึกว่าเหมือนได้ของขวัญชิ้นแรกเลยค่ะ แล้วก็ในกล่องเนี่ยก็รู้สึกเปิดออกมาแล้วกรี๊ดแตกมากๆเลยนะคะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะว่าเป็นยังไง รูปแบบกล่องก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะคะการจัดส่งของ Vanity Trove เนี่ยก็ยังเป็นตัว Courier Express เหมือนเดิมนะคะ เรามาดูกันเลยดีกว่านะ นี่เปิดออกมา ก็จะมีใบแนะนำนะคะ ใบแนะนำสินค้า Product ที่อยู่ในกล่องของ Vanity Trove นะ เดี๋ยวมาดูข้างในกันดีกว่านะ เดือนนี้เขาจะเป็นธีมขาวแดงนะ คือแต่ละเดือนเนี่ยสีของกระดาษของกล่องเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ดูข้างในกันไปพร้อมๆกันนะคะ
โหลครับ
นี่นะคะสำหรับเดือนนี้นะ Vanity Trove เขา
ไม่ใช่ครับ
จัดแบบสุดยอดมากๆนะคะ ก็คือในกล่องเนี่ย <laughs> จะเป็นแบรนด์เดียวทั้งหมดเลยก็คือแบรนด์ขาวแดงก็คือแบรนด์คาแรงนี่เองนะคะ
อ๋อใช่รู้แล้วรู้แล้ว
นี่นะแบรนด์นี้นะ
ว่าเดี๋ยวรอคุยกับแฟนอยู่ว่าแบบว่า
คือจัดเต็มมากคือทั้งกล่องเนี่ยคาแรงยกกล่อง
เงื่อนไขมีอะไรบ้าง
นะ
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
โอเค เดี๋ยวเรามาดูอันแรกก็คือเป็นตัวนี้นะคะ เป็นข้างหน้าเนี่ยก็คือจะเป็น New Double Serum นะคะ ก็คือเป็น product ใหม่ของคาแรงนี่เอง แต่คือข้างในเนี่ยก็คือเป็นบัตรที่แบบว่าเชิญสมาชิก Vanity Trove นะคะ ร่วมสัมผัสมหัศจรรย์สู่ผิวสวย ลบเลือนริ้วรอยแห่งวัยนะคะ ก็คือไปรับบริการเรียนรู้เทคนิคการดูแลผิวให้คงความอ่อนเยาว์นะคะ มูลค่า 1,500 บาท นี่นะ จะบอกว่าใบนี้ก็เกินราคากล่องแล้ว <laughs> รับสิทธิพิเศษตรงนี้ได้นะคะ ได้ถึง 30 พฤศจิกายนนะ สาวๆ อย่าลืมไปใช้กันนะคะ แล้วก็โอเค เดี๋ยวเรามาดูชิ้นแรกกันเลยดีกว่านะ เอาเป็นตัวนี้ละกันนะคะ นี่นะ ขนาดที่ได้มาคือ 10 ml นะคะ ตัวนี้นะจะเป็นตัวโทนเนอร์ใช่ไหม คือเป็นโลชั่นช่วยปรับสมดุลผิวนะคะ เพื่อปกป้องและเติมเต็มความชุ่มชื้นสู่ผิวนะคะ แล้วก็ปลอบประโลมให้ผิวดูแข็งแรงและผ่อนคลาย ตัวนี้นะเป็นหัวอย่างนี้นะคะ ก็กลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ แล้วก็ชิ้นต่อไปนะก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ เป็นตัวนี่ day cream นะคะ day cream ก็จะเป็นตัวนี้ นี่ day cream ใช่ไหม คือเป็นบำรุงผิวนะคะสำหรับตอนเช้าด้วยสกินแคร์ชั้นเลิศ มอบพลังให้ทุกเช้าของคุณเต็มเปี่ยมไปด้วยความมั่นใจนะคะ แล้วก็ช่วยให้ผิวเนี่ยดูกระชับและสดใสเปล่งปลั่งนะ ก็คือ day cream ตัวนี้ก็ช่วยให้ผิวเราดูกระชับขึ้นในช่วงเช้าใช่ไหม ตัวต่อไปเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ ลืมบอกนิดนึง day cream ที่ได้มานะ 5 ml นะคะ ส่วนตัวนี้นะ night cream ตัวนี้ที่ได้มานะคะ ก็อยู่ในขนาดเดียวกันนะ ก็คือ 5 ml นะคะ สำหรับ night cream ตัวนี้ก็คือ ครีมบำรุงผิวสำหรับกลางคืนนะคะ เนื้อครีมเข้มข้น แต่อ่อนนุ่มนะคะ เบาสบายดุจซาตินนะ ก็คือตัวนี้จะ มอบความชุ่มชื้นอย่างเต็มเปี่ยมตลอดค่ำคืนให้ผิวรู้สึกสด ให้ผิวรู้สึกสบายในทันที ช่วยให้ผิวดูกระชับและเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับผิวหน้าของเรานะคะ แล้วก็ผิวหน้าเราเนี่ยจะนุ่มนวลและสดใสเปล่งปลั่งด้วยนะ ก็เหมือนในช่วงเวลากลางคืนใช่ไหม มันเป็นช่วงเวลาที่ผิวเราเนี่ยจะได้รับการซ่อมแซมนะคะ ก็ใช้ตัวนี้นะควบคู่กันไปก็จะช่วยได้นะคะ มาดูตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้ค่ะ ขนาดที่ได้มานะ คือ 5 ml นะคะ ตัวนี้นะ จะเป็น ตัวนี้นะคะ <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึง อ๋อ คือตัวนี้เขาจะช่วยในเรื่องของการดูแลผิวเนี่ยให้กระชับชุ่มชื้นสดใสนะคะ คือเนื้อครีมเนี่ยจะเป็นมูสเข้มข้นนะ ก็คือให้สัมผัสถึง ผิวเนียนนุ่ม น่าสัมผัสยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยเสริมพลังการปกป้อง อ๋อ ผิวหน้าจากอาการบวม บวมในที่นี้ใช่ไหม ก็คือหมายถึง น้ำส่วนเกินของน้ำที่สะสมอยู่ใต้ผิวหน้าเราเนี่ยนะคะ ตัวนี้ก็ช่วยได้นะ สาเหตุของการเกิดอาการบวมเนี่ยก็เนื่องมาจากระบบไหลเวียนของโลหิตนะคะ แบบไม่ปกติอะไรอย่างเงี้ยนะ ตัวนี้ก็จะช่วยให้ระบบ ไหลเวียนโลหิตเนี่ยดีขึ้นนะคะ แล้วก็ยังช่วยกระตุ้นการ ขับน้ำและของเสียใต้ผิวออกมานะคะ ตัวนี้ดีมากๆเลยนะ สำหรับสาวๆที่เกิดอาการตื่นมาแล้วเกิดอาการบวมน้ำนะคะ ตัวนี้ช่วยได้นะ เดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปนะคะ โอเค ตัวต่อไปจะเป็นตัวนี้ค่ะ ได้มา 3 ml นะคะ ตัวนี้ก็คือจะใช้กับบริเวณเปลือกตานะคะ ก็คือจะช่วยให้เปลือกตาเราเนี่ยดูกระชับนะคะ เรียบเนียนตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้นะคะ แล้วก็ยังช่วยลบเลือนอาการบวมและรอยคล้ำใต้ผิวรอบดวงตานะคะ ทำให้แลดูสดใสเปล่งประกายนะคะ เป็นสูตร oil free ปราศจากสีนะคะ แล้วก็ตัวนี้ได้ผ่านการทดสอบจากจักษุแพทย์แล้วว่าปลอดภัยนะคะ สำหรับผิวบอบบางรอบดวงตานะ ก็ สำหรับตัวนี้ก็คือลดอาการบวม ที่เปลือกตานะคะ แล้วก็รอยคล้ำ รอบดวงตาใต้ตานะ รอยคล้ำรอยบวมอะไรอย่างเงี้ย ก็ช่วยได้นะคะ บางทีเนาะสาวๆยุคใหม่ใช่ไหม บางทีก็มีปาร์ตี้หรือว่ากลับดึกหรืออะไรสังสรรค์กับเพื่อนใช่ไหม ก็ตื่นมาหรือก่อนนอนก็อาจจะใช้ตัวนี้นะคะ ช่วยใน เรื่องของลดอาการบวมนะคะ จากใต้ตานะ หรือว่าเปลือกตาที่บวมนะคะ เลิศมากๆเลยนะ ก็มาดูตัวต่อไปนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะ ตัวนี้ที่ได้มาคือขนาด 5 ml นะคะ ตัวนี้ก็คือเป็น มาร์คค่ะ เป็นตัวมาร์คที่ช่วยให้ผิวที่หย่อนคล้อยไม่เข้ารูปเนี่ย ผิวที่หย่อนคล้อยไม่เข้ารูปไม่กระชับเนี่ยนะคะ ช่วยให้กระชับขึ้นนะคะ แล้วก็ ให้ได้รูปสัดส่วน แล้วก็แลดูอ่อนเยาว์ ทั้งยังนุ่มนวลน่าสัมผัสยิ่งขึ้นนะคะ คือตัวเนี้ยว่าง่ายๆเลยก็คือช่วยเป็นมาร์คที่ช่วยให้ผิวหน้าเนี่ยดู ผิวหน้าที่หย่อนคล้อยเนี่ยดูกระชับขึ้นนะคะ ได้รูปยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็บวกกับ ดูแลผิวให้อ่อนเยาว์เนี่ย แล้วก็เนียนนุ่มเนี่ยไปในเวลาเดียวกันนะคะ สำหรับมาร์คตัวนี้นะ โอเค เรามาดูตัวต่อไปนะคะ โอเคค่ะ ตัวต่อไปนะ จะเป็นตัวนี้ค่ะ นี่ขนาดที่ได้มานะคะ ก็คือ 5 ml นะ ตัวนี้เป็นเนื้อเจลสีส้มนะคะ ช่วยทำความสะอาดผิวหน้านะ แล้วก็ขจัดคราบเครื่องสำอางได้อย่างหมดจดนะคะ ก็พูดง่ายว่าก็คงเหมาะสำหรับสาวๆที่ แต่งหน้าเป็นประจำนะคะ ก็คือสำหรับตัวนี้ใช่ไหม ก็คือ ก็ขจัดคราบเครื่องสำอางใช่ไหมได้อย่างหมดจด พร้อมส่วนผสมของเม็ดขัดผิวขนาดเล็กเป็นพิเศษด้วยสารสกัดจากผลส้มนะคะ ช่วยในการขจัดเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพ แล้วก็สารพิษตกค้างน้ำมันส่วนเกินนะคะ ก็คือ ช่วยได้อย่างแบบอ่อนโยนนะคะ แล้วก็ปกป้องผิวจากความแห้งกร้านนะคะ ฟื้นฟูและเสริมแล้วก็สร้างเสริมสร้างฟิล์มเคลือบผิวตามธรรมชาติ ทำให้ผิวชุ่มชื่นนุ่มนวลเปล่งปลั่งสดใส ดูสุขภาพดีในขั้นตอนเดียวกันนะคะ อุ๊ยดีมากๆเลยนะตัวนี้นะ สำหรับเจ้าตัวนี้นะก็เหมาะสาวๆที่แต่งหน้าบ่อยใช่ไหม ก็คือเขาจะช่วยขจัดนะสารตกค้างน้ำมันส่วนเกินนะคะ แล้วก็ยังช่วยแบบว่าฟื้นฟูผิวนะ ไม่ให้แห้งกร้านนะคะ ดีมากๆเลยนะ น่าลองอีกหนึ่งชิ้นนะคะ ขอดูนิดนึงนะ <laughs> นี่นะก็ เนื้อครีมจะเป็นประมาณนี้ เนื้อมันเป็นครีมอ๋อเนื้อเจลค่ะ เนื้อเจลจะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็พอเราสครับนะคะ ก็สัมผัสได้ถึงว่ามันจะมีเม็ดสครับเล็กๆนะ อาจจะมองไม่เห็นกัน กลิ่นก็ออก ไม่ส้มมากนะคะ ก็โอเคเลยแหละนะ เม็ดสครับเล็กนะคะ แล้วก็เยอะมากๆเลยนะ เมื่อกี้บีบมานิดเดียวก็รู้สึกว่าเยอะมากๆเลยนะคะ มาถึงตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้นะจะใช้เกี่ยวกับ เดี๋ยวบอกนิดนึง ที่ได้มาคือ 8 ml ใช่ไหม ตัวนี้นะจะใช้ กับ เรือนร่าง ไม่ใช่ผิวหน้าแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นผิวกายนะ ก็คือ เป็นสูตร เป็นการคิดค้น นะคะ เป็นพิเศษจากคาแรงนะ ตัวนี้เนื้อครีมเจลเหลว สีชมพูบางเบานะคะ มีอานุภาพ ขนาดเล็กเพื่อการสครับ ตัวนี้ใช้สครับผิวกายนะคะ ก็จะรู้สึกได้ถึงความเย็นสดชื่นนะ แล้วก็ช่วยลด และต่อต้านการเกิดเซลลูไลท์นะคะ ผสมผสาน ประสิทธิภาพของพืชพันธุ์อันทรงคุณค่านะคะ ก็เยอะมากเลยนะ ตัวนี้นะก็ยังช่วยขจัดปัญหาผิวเปลือกส้มที่ฝังลึก ผิวเปลือกส้มที่ฝังลึก นึกออกเลยแหละ เพราะว่าเราก็มีนะ <laughs> ตัวนี้นะ น่าจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของสาวๆยุคใหม่นะคะ คือไม่จำเป็นว่าเซลลูไลท์หรือผิวเปลือกส้มจะเกิดแต่คนอ้วนนะคะ คนผอมๆเนี่ยก็มีเซลลูไลท์ได้เยอะเหมือนกันค่ะ แล้วบางทีเรามีโดยที่เราไม่รู้นะ ตัวนี้เนี่ยเขาว่าเลยนะว่าจะช่วยขจัดปัญหา อะไรนะ ผิวเปลือกส้มที่ฝังลึก เขาเขียนเลยนะที่ฝังลึกนะ แล้วก็คือช่วยให้เรือนร่างเนี่ยดูสมส่วน พร้อมคืนความกระชับให้ผิวเนียนนุ่ม ผิวที่เคยขรุขระจึงดูเรียบเนียนขึ้นนะคะ แล้วก็เนื้อครีมเนี่ยเบาสบายไร้ความมันและไม่เหนียวเนอะหนะ พร้อมเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวในขั้นตอนเดียวกัน อุ๊ย work มากๆเลย ตัวนี้นะคะ ก็แนะนำเป็นอีกหนึ่งตัวที่แบบว่าสาวๆรุ่นใหม่ยุคใหม่ควรจะมีไว้ใช้กันนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปกันนะคะ มาถึงตัวสุดท้ายนะ ตัวต่อไปเนี่ย ก็อย่างที่บอกคือจะเป็นตัวนี้ค่ะ 7 ชิ้น 7 วันนะคะ ก็คือเป็นตัว New Double Serum นะคะ สัมผัสประสบการณ์ 2 คุณค่าแห่งการลบเลือนริ้วรอย ผิวกระชับ เรียบเนียน ริ้วรอยลดเลือนลง ผิวแลดูกระจ่างใสยิ่งขึ้นนะ ก็สำหรับตัวนี้ใช่ไหม ส่วนผสมหลักเนี่ยก็จะเป็นน้ำมันกับน้ำค่ะ 1 ซองตรงนี้นะ นี่นะ จริงๆอะลองหักออกมาแล้วแหละ <laughs> อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงนะคะ ก็คือด้านหนึ่งตรงนี้จะเป็นน้ำ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นน้ำมันนะคะ วิธีการใช้ใช่ไหม เราก็หักอย่างเงี้ย นะ พอหักเสร็จปุ๊บ มันก็น้ำมันกับน้ำก็จะอยู่คนละฝั่ง แล้วเราก็เท ออกมาใช่ไหมคะ พอเทออกมาเนี่ย เดี๋ยวลองเทกันให้ดู นี่นะ จะบอกว่าฝั่งนู้นเขาไม่ยอมออก ตัวน้ำไม่ค่อยออมออกแต่น้ำมันนี่ออกมานะคะ เห็นไหมน้ำมันจะออกมานี่น้ำออกมาแล้ว นี่ ต้องบีบแรงนิดนึง นี่นะคะสำหรับตัว New Double Serum นะคะ ก็สำหรับ2ตัวนี้ใช่ไหม เราก็ นวดถูให้เข้ากันนะคะ อันนี้คือใช้กับผิวหน้านะ คือตัวนี้นะ ในความคิดเน็ตเนี่ย มันน่าจะช่วยปรับสมดุลน้ำกับน้ำมันบนผิวหน้าเราเนี่ย ให้มีความสมดุลนะคะ แล้วก็ มันก็พอสมดุลพอน้ำกับน้ำมันมันสมดุลกันแล้วเนี่ย ในความคิดเน็ตมันน่าจะเป็นอะไรที่ผิวหน้าเราเนี่ย หอมมากเลยนะคะ ผิวหน้าเราเนี่ยมันน่าจะเป็นอะไรที่แบบว่า พวกริ้วรอยเนี่ย ริ้วรอยแห้งกร้านเนี่ยมันก็เกิดจากผิวที่ขาดการบำรุงใช่ไหม หรือแบบว่า น้ำน้อยไป น้ำมันเยอะไปหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ตัวเนี้ยนะคะ ตัวเนี้ยนะ เขาช่วยในเรื่องของการปรับสมดุล น้ำและน้ำมันเนี่ยให้สมดุลกันใช่ปะ มันก็เลยเป็นที่มาของการลบเลือนริ้วรอยแห่งวัยเนี่ย ก็คือเป็นในรูปแบบที่สมบูรณ์ที่สุดนะคะ มากกว่าตัวเซรั่มที่คุณเคยสัมผัสมาจากคาแรงเลยนะ คือคาแรงเขาเขียนมาบอกเลยว่า เซรั่มของเขาเนี่ยที่ช่วยลบเลือนริ้วรอยเนี่ยที่คุณเคยสัมผัสมาของเขาเนี่ยก็สู้ตัวนี้ไม่ได้ นะ คาแรงเขาบอกมาอย่างนี้นะคะ ก็คือเหมือนกับแบบตัวเนี้ย เป็นตัวที่ลบเลือนริ้วรอยที่ high-end ที่สุดของเขาแล้วในณปัจจุบันณขนาดนี้นะคะ โอเคนะ ก็ตรงนี้ โอ้ยเหลืออีกหนึ่งชิ้นยังไม่ใช่ชิ้นสุดท้ายค่ะ ลืมดู ตอนนี้ที่ได้มาเป็นน้ำหอมค่ะ ขนาด 5 ml นะคะ น้ำหอมตัวนี้ ไหนเอ่ย ก็คือตัวนี้เนี่ยจะสัมผัสถึงความหอมสดชื่นอย่างอ่อนโยนนะคะ ช่วยให้คุณได้เติมเต็มชีวิตชีวาและปลดปล่อยความเหนื่อยล้าไปกับกลิ่นที่หอมสะอาดสดชื่นที่ไม่เหมือนใครนะคะ มาดมกันดีกว่านะ อ๋อ เป็นฝาจุกเปิดขึ้นนะคะ ไม่ใช่ฝาเกลียวนะ ก็จะหอมอ่อนๆนะคะ จะไม่ฉุนมากหอมอ่อนๆนะคะ โอเคเลยนะ ก็สำหรับชิ้นสุดท้ายแล้วตรงนี้ อุ้ย เดี๋ยวเรามานับกันดีกว่านะ ว่า เดือนนี้ Vanity Trove เนี่ยเขาให้คาแรงเรามาทั้งหมดกี่ชิ้นนะ เริ่มจากตัวนี้เลยน้ำหอมนะคะ 1 ชิ้น 2 ชิ้น